เอาล่ะคุณผู้ชมฮะหลังจากที่เรานั้นเนี่ยทำการเชื่อมต่อดวงดาวสำเร็จแล้วนะฮะแต่ภารกิจของเรายังไม่เสร็จนะฮะเพราะว่าเราทำผิดไปนิดนึงภารกิจของเขานั้นเนี่ยต้องการให้ใช้ Harpoon Connector หรือว่าก็คือเจ้าเครื่องนี้นั่นเองเพราะว่ามันมี dock เห็นไหม มันมีให้ใช้ในการเชื่อมต่อเช่นเดียวกันก็คืออ้าวแล้วอุโมงค์นี้สร้างมาเพื่ออะไรวะเนี่ยฮะในเมื่อมันไม่เป็นภารกิจแล้วก็เราก็ขอทำการเอาออกไปก็แล้วกันนะและเดี๋ยวผมจะลองนะทำการสร้าง harpoon อีกสักเครื่องหนึ่งก็แล้วกันนะถ้าเราสร้าง harpoon ไว้อีกหนึ่งอันตรงนี้แล้วเราลองทำการ docking มัน เฮ้ยมันก็เชื่อมต่อเหมือนกันนี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะผู้ชมฮะดูดิ เห็นการเชื่อมต่อของมันป่ะ การเชื่อมต่อด้วย harpoon นั้นเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถส่งถ่ายกระแสไฟผ่านมาบนดาวเคราะห์ดวงนี้ได้อย่างนั้นหรออุ๊ยแล้ว แม่มันมีทรัพยากรเหลืออยู่พอดีเลยให้ตายสิคุณผู้ชมฮะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ทำการขุดพื้นที่ตรงนี้ไปอีกหน่อยก็แล้วกันนะตรงนี้ขุดไปเลยก็แล้วกันและใน part ที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการสร้างอะไรไปฮะคุณผู้ชมฮะเราได้ทำการสร้างสิ่งที่เรียกว่า electric thruster ไปนะแล้วก็หลังจากที่ลองใช้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบดูยุ่งยากหรือว่า เราอาจจะสร้างน้อยเกินไปวะคุณผู้ชมฮะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะถ้าเราสร้างไอพ่นสัก2อันเนี่ยมันจะมีประโยชน์กับเรามากกว่าหรือเปล่ากันนะเอ้ยนี่คือเชื่อมต่อแล้วปะเนี่ยเชื่อมต่อแล้วมั้งและคราวนี้ฮะเขาจะพุ่งตรงไปที่ทางเหนือนะ434ผมก็ไม่รู้ว่าตัวเลขนี้มันเปรียบเทียบกับอะไรนะฮะคุณผู้ชมฮะแต่ทางทิศตะวันตกนั้นเนี่ย-2ซึ่ง ผมคิดว่าในอีกไม่ช้าเราน่าจะต้องไปถึงดาวดวงนั้นอย่างแน่นอนเพราะว่าตอนนี้จากการสังเกตนั้นเนี่ยเห็นไหม ดาวเคราะห์รอบด้านเนี่ยหรือว่าอุกกาบาตรอบๆของเรานะเนี่ยมันทำการเคลื่อนที่เห็นไหมมันย้อนไปข้างหลังเว้ยคุณผู้ชมเห็นป่ะถ้ากลุ่มดาวทั้งหลายเนี่ยมันย้อนไปข้างหลังแบบนั้นเนี่ยแสดงว่าเรานะเนี่ยกำลังเคลื่อนที่ไปในทิศทางนี้จริงไหมจะว่าไปเดี๋ยวคุณผู้ชมฮะช่วงนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำการวิจัยกันเลยใช่ไหมเดี๋ยวเราเนี่ยใส่ก้อนแร่ไปวิจัยเอา copper เนี่ยใส่เข้าไป100เลยก็แล้วกันนะฮะและเดี๋ยวเราก็ทำการ เอา iron bar ใส่ไปอีก100ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะว่าไงไหมและตอนนี้ในการวิจัยของเราเนี่ยอยู่ที่ manufacturing นะฮะซึ่งเราจะได้เครื่องน่าจะเป็น manufacturer อะไรขึ้นมาเนี่ยแหละและเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรได้นะแต่ในอนาคตของเราเนี่ยจะมีการ hydration อันนี้ canteen เป็นที่ทานอาหารของ astronaut หรือว่า มนุษย์อวกาศของเรานั่นเองคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวนะ dining stand อันนี้ที่ทานอาหารแล้วก็อะไรเนี่ย hydroponic พวกนี้เราจะต้องไปหาจากที่ไหนกันละเนี่ยและอันนี้อะไรอะ Call astronaut อันนี้คืออะไรอะ เราสามารถเรียก มนุษย์อวกาศไม่ใช่ต้องบอกว่าอะไรนักบินหรือว่าคนงานประชากรเข้าสู่ดวงดาวของเราได้ใช่ไหมแต่ ผมคิดว่าถ้าเอามาตอนนี้เนี่ยก็น่าจะยังไม่มีสารอาหารเพียงพอต่อการใช้งานนะเดี๋ยวเรานะเนี่ยก็เตรียมตัวในการวิจัย for support ดีกว่านะเพราะว่าถ้าสมมุติเรามีพวกมันนั้นเนี่ยเราจะสามารถสร้างพวกกำแพงสร้างพื้นหรือว่าชั้น2อะไรแบบนี้ได้ทำให้ พื้นที่กระสวยของเรานั้นเนี่ยมัน กว้างขึ้นสามารถใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นอะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะและจะว่าไปเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันใกล้ขึ้นบ้างปะวะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวนะเฮ้ย เฮ้ย โอ้มันมีด้านบนด้านล่างด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ยไหนดูซิถ้าสมมุติเราเงย นั่นปะวะ นั่นใช่กลุ่มดาวที่เราเนี่ยมองเห็นในแผนที่ปะวะ หรือว่ามันแค่ก้อนอุกกาบาตวะคุณผู้ชมฮะ เราสามารถสร้าง dock เพื่อทำการดูดมันแบบมาได้ไหมเดี๋ยวลองสร้างดูนะเอาล่ะต่อเชื่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยมาดูกันว่า อาจจะไกลเกินไปโอ้ยแต่มันดูแบบ มันดูใหญ่มากเลยนะเว้ย ผมว่าบนเกาะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีอะไรอยู่แน่ๆเลย iron deposit 736 นะฮะมีอลูมิเนียมทั้งหมด 3,000 กว่ามียูเรเนียมด้วยนะฮะยูเรเนียมนั้นเนี่ยเหมือนจะยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมและเกาะสีเขียวที่เรากำลังไปเนี่ยจะมีคาร์บอนทั้งหมดเนี่ย 2,000 copper 3,000 กว่าอลูมิเนียม 2,000 แล้วก็ไทเทเนียมอีก 1,600 นะฮะถือว่า มันก็ดูเป็นเกาะที่คุ้มค่ามากเลยนะคุณผู้ชมฮะเอาเป็นว่าช่างมันฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราเนี่ยไปที่หมายของเราก่อนกันละกันนะเกาะที่เรานั้นเนี่ยเคยแอบไปสำรวจแล้วก็วางเครื่องขุดไว้ป่านนี้เนี่ยผมเชื่อว่า เชื้อเพลิงของเราเนี่ยน่าจะหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเดี๋ยวผมนั้นเนี่ยจะทำการเชื่อมต่อนะฮะระหว่างดาวเคราะห์ดวงนั้นเนี่ยกับกระสวยอวกาศของเราไว้คุณผู้ชมฮะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยทำการเคลียร์พื้นที่บริเวณนี้ก่อนก็แล้วกันเพราะว่าผมเชื่อมั่นเลยว่าเรานั้นจะต้องวาง dock ไว้บริเวณนี้ฮะจะว่าไปเดี๋ยวคุณผู้ชมฮะถ้าเรานั้นเนี่ยสร้างเจ้า Electric Thruster เพิ่มเข้าไปอีกสัก2อันเนี่ย มันจะทำให้ยานของเรานั้นเนี่ยหรือว่ากระสวยอวกาศของเรานั้นเนี่ยเคลื่อนที่เร็วขึ้นปะวะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะผมว่าไม่น่าคุ้มว่ะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเห็นค่า efficiency ตรงนี้ไหมก็คือมันกินพลังงาน3ใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยการผลิตพลังงานของเรานั้นเนี่ยมีแค่20เท่านั้นแต่ฐานของเรานั้นเนี่ยมัน ทุกอย่างมันล้วนแต่ใช้ไฟฟ้าเว้ยก็คือพูดง่ายๆว่าไฟฟ้าของฐานของเราเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อการใช้งานนั่นเองฮะหรือว่าเราควรจะสร้างเพิ่มอีกสักเครื่องหนึ่งวะคุณผู้ชมฮะและเดี๋ยวเราเนี่ยใช้ระบบอัตโนมือในการใส่เชื้อเพลิงเข้าไปก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะก็น่าจะได้อยู่แหละมั้งว่ากันไหมและเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยทำการรื้อเจ้านี่ออกไปนะฮะเพราะว่าในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ใช้งานมันอย่างแน่นอนเพราะว่าเกาะนั้นเนี่ยมันอยู่ฝั่งซ้ายของกระสวยอวกาศของเราถ้าเราหันหน้าไปทางนี้นะก็ตรงนี้เนี่ยมัน น่าจะใช้งานไม่ถึงอะเอาละซ้ายซ้ายนิดนึงเอาละคุณผู้ชมฮะตอนนี้ผมเชื่อว่ามันใกล้มากแล้วตอนนี้มันใกล้แล้วเดี๋ยวลองดับเครื่องยนต์ไว้ก่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะผมคิดว่าเจ้าดาวเคราะห์ดวงนี้ มันอาจจะใหญ่เกินไปที่เรานั้นจะใช้เครื่องดูดมันขึ้นมานะฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะลองสร้าง docking station ดูนะฮะคุณผู้ชมฮะว่าเรานั้นเนี่ยจะสามารถเชื่อมต่อกับกระสวยอวกาศของเราได้หรือเปล่านะเอาไว้ตรงนี้และเดี๋ยวเราลอง dock เฮ้ยคุณผู้ชม บอกเลยว่าเมื่อเราเนี่ยสามารถเชื่อมต่อมันได้สำเร็จนะฮะคุณผู้ชมฮะคราวนี้เดี๋ยวนะ ดูฮะ ดูนี่นะ กระสวยอวกาศของเราเนี่ยขนาดเพียงแค่นี้และเมื่อเราเนี่ยเชื่อมต่อกับดวงดาวก้อนใหญ่ขนาดนี้มันทำให้นะฮะพื้นที่ของเรานั้นเนี่ยขยายใหญ่โตอลังโอ้โห มันขุดลึกเหมือนกันนะเนี่ยไหนดูดิตอนนี้เราได้ทรัพยากรมาเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเนี่ย80กว่าก้อนเองเหรอทำไมมันน้อยจังวะเนี่ยเดี๋ยวไปเช็คทรัพยากรอย่างอื่นกันบ้างดีกว่านะเพราะว่าเราเนี่ยทำการทิ้งที่ขุดไว้แต่ไอ้ต้นไม้พวกนี้มันก็เกะกะดีเหมือนกันนะว่ากันไหมนอกจากอลูมิเนียมแล้วตรงนี้มีอะไรไทเทเนียม180กว่าก้อนนะฮะโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่แบบเยอะมากฮะเอาล่ะแต่ปัญหาของเราก็คือเมื่อเราเชื่อมต่อดวงดาวอันนี้นะสิ่งที่เราทำได้เอ้ยอะไรวะ อ๋อ เราสามารถสร้างสายพานให้มันสามารถส่งของระหว่างดวงดาวได้อย่างนั้นเหรอโอ้น่าสนใจฮะคุณผู้ชมฮะแต่ปัญหาก็คือไอ้เจ้าเนี่ย มันไม่มีสายต่อไฟฟ้าว่ะใช่ป่ะ เออว่ะและเราเนี่ยสามารถใช้ dock ในการเชื่อมต่อไฟฟ้ามาได้ป่ะวะคุณผู้ชมฮะผมอยากจะรู้เหลือเกินนะฮะเดี๋ยวเรามาลองสร้างกันเลยดีกว่าเอาล่ะแล้วก็สร้าง harpoon ไว้ฝั่งนี้เดี๋ยวเรามาลองเชื่อมต่อกันสิเฮ้ย เดี๋ยวนะ มันก็ดูเชื่อมนะคุณผู้ชมฮะถึงแม้ว่ามันจะดูแบบแปลกๆไปนิดนึงนะฮะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติเราเนี่ยทำการ undock ตรงนี้ออกก่อนแล้วก็ทำการเชื่อมตรงนี้แทน เท่านี้ครับเราก็สามารถใช้งานนะฮะระบบไฟฟ้าข้ามดวงดาวได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วจะว่าไปเราสามารถขุดพื้นตรงนี้ออกได้ไหมเนี่ยโป๊ะโป๊ะโป๊ะและคราวนี้เนี่ยดาวดวงนี้ก็จะเกาะติดเราไปในทุกที่แล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะแต่ก่อนหน้านั้นขอทำการรื้อไอ้สิ่งที่ไม่ได้ใช้ออกก่อนนะ และเหมือนว่าตรงนี้ของเราเนี่ยจะขุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยได้คาร์บอนมาทั้งสิ้นนะฮะ199ก็เกือบ200แล้วนี่กำลังขุดอะไรอยู่เนี่ยไม่มีอะไรให้ขุดแล้วถอดออกยังมีตรงนี้เหลืออยู่นิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราก็ให้เครื่องนั้นเนี่ยมันขุดออกไปให้หมดเลยก็แล้วกันนะเดี๋ยวต่อสายไฟเชื่อมมันให้เรียบร้อยเลยก็แล้วกันและเมื่อเราขุดคาร์บอนบนดาวดวงนี้เสร็จนะฮะเราก็จะทำการปล่อยมันไปนะฮะเพราะว่าผมมองว่าไอ้พื้นที่แค่นี้เนี่ยมันจะไปเทียบกับพื้นที่ขนาดใหญ่แบบนี้ได้ยังไงและถ้าสมมติเราต้องการที่อยู่อาศัยของมนุษย์ที่เพิ่มเติมหรือว่าเราจะเรียกประชากรมาอาศัยอยู่บน colony ของเราเนี่ยคุณผู้ชมฮะพื้นที่มันต้องประมาณนี้ใช่แต่การจะสร้างพื้นที่นั้นได้เนี่ยเราอาจจะต้องมีการเรียนการวิจัยต่างๆพวก part พวกนู่นนั่นนี่ตอนนี้เรามีแต้มวิจัยแบบโอ้โหเยอะแยะมากมายนะคุณผู้ชมฮะ hydration อันนี้แล้วก็การเรียกมนุษย์ เอามาก่อนแล้วกันนะ Advanced Mining อันนี้ยังไม่สามารถเรียนได้นะฮะเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือเรานั้นเนี่ยจะต้องวิจัยเกี่ยวกับ เราจะต้องวิจัยความรู้เกี่ยวกับด้านเคมีไปด้วยนะซึ่งเราจะต้องมีทั้งดินแล้วก็เดี๋ยวนะ iron rod กับดินเอามาทำการวิจัยอย่าบอกนะว่าเดี๋ยวนะ เราจะต้องวางเครื่องขุดเพื่อขุดดินเอาดินมาวิจัยอะไรแบบเนี้ยผมว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลยคุณผู้ชมฮะเรียกได้ว่าเราเนี่ยใช้งานเกาะนี้ได้คุ้มค่ามากๆนะฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวนะคุณผู้ชมเห็นอะไรไหม ด้านขวาบนน่ะ มันเหมือนมีตัวเลขนับถอยหลัง ใช่ป่ะเป็นรูปแบบยานอวกาศนับถอยหลังซึ่งมันไม่บอกด้วยนะว่าข้อมูลตรงนี้นะคืออะไรฮะแต่ตอนนี้ภารกิจของเราเนี่ยเขาบอกให้เรานะเนี่ยทำการเรียนรู้เกี่ยวกับการย้ายถิ่นฐานของมนุษย์ของเรานะเขาบอกว่า astronaut เนี่ยจะมาที่สถานีของเราได้เนี่ยถ้าเรานะเนี่ยทำการ request มันหรือว่าเรียกมันมาด้วย docking station นะฮะซึ่ง เหมือนว่ามันจะมีค่าความหิวแล้วก็การนอนหลับด้วยซึ่งผมมองว่าในตอนนี้ถ้าเราเรียกมาเนี่ยมันจะต้องเป็นภาระอย่างหนักหน่วงของเราเลยว่างั้นไหมคุณผู้ชมฉะนั้นเนี่ยเราควรจะมองข้ามเขาไปก่อนนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยผมบอกเลยว่ามีปัญหาแน่ๆฮะจะว่าไปเนี่ยเรายังไม่เคยลองใช้สิ่งที่เรียกว่าการสแกนเลยนะอะ เฮ้ย เราสามารถกด C เพื่อสแกนได้เราจะเห็นแบบเห็นปะคุณผู้ชมเห็นด้านล่างนี้ปะ มันมี copper ซ่อนอยู่เนี่ย 2,800 กว่าบอกแล้วว่าแกไม่มีทางจะหลุดพ้นการสแกนของข้าได้หรอกนะแต่จะว่าไปเราจะขุดเข้าไปยังไงดีวะเนี่ยคุณผู้ชมฮะจะว่าไปเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการสร้าง iron plate มาเพื่อที่จะสร้าง iron rod กันบ้างดีกว่านะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย iron rod นั้นเนี่ยเราจะต้องมาใช้ในการวิจัยเกี่ยวกับ เคมีใช่ chemistry ของเรานะเดี๋ยวเราจะเอามันมายัดพร้อมกับดินเพื่อที่จะเรียนรู้ค่าเคมีของเราและเรานั้นเนี่ยจะได้วิจัยสิ่งต่างๆต่อไปได้ในอนาคตของเราเนี่ยจะได้ไม่ต้องเหงาเดียวดายอยู่อะไรมันบินผ่านหน้าอีกแล้ววะเนี่ย Foundation อันนี้เนี่ยก็น่าสนใจเช่นเดียวกันเรา ก็เรียนได้เลยนี่หว่า รออะไรอยู่วะเนี่ยแล้วก็ Solar Energy อันนี้ก็น่าเรียนเหมือนกันนะฮะรวมถึง Hangar เดี๋ยวนะ Hangar Rover รถอย่างนั้นเหรอ แล้วพื้นที่มันอยู่แค่นี้เอารถไปขับอะไรวะเนี่ยเอาล่ะไหนดูสิ่งก่อสร้างของเราหน่อยสิคุณผู้ชมฮะมีอะไรบ้างเนี่ยฮะมีเสานะฮะพวก pillar อันนี้มันดูเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะเว้ยคุณผู้ชมฮะถ้าเรานะเนี่ยสามารถก่อสร้างขึ้นไปเป็นชั้น2แบบนี้ได้อะนะจริงไหมดูดิเห็นป่ะแต่เหมือนว่ามันจะเปลืองทรัพยากรใช้เล่นเลยนะเว้ยคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเสาเสาหนึ่งเนี่ยหรือว่าบล็อกหนึ่งเนี่ยมันจะใช้1 iron rod เลยมั้งก็คือเปลืองมากๆฮะคุณผู้ชมแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่เรานะเนี่ยได้ทำการวิจัยมาใหม่นั่นก็คือเจ้าเมนูฟังก์ชันตรงนี้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันใช้งานยังไงเดี๋ยวขอลองวางไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็ทำการต่อสายไฟมันด้วยเลยก็แล้วกันเอาล่ะต่อไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยซิว่าเจ้านี่เนี่ยมันสามารถ craft อะไรให้เราได้บ้างนะฮะเหมือนว่าจะ craft สายไฟให้เราได้เดี๋ยวนะนอกจาก craft สายไฟเนี่ยยังสามารถ craft เกียร์นะฮะหรือว่าน่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการ craft อีกขั้นหนึ่งนั่นแหละแต่เหมือนว่าในตอนนี้นะฮะเรายังไม่รู้ว่าเรานั้นเนี่ยจะเอาไปใช้งานอะไรนะส่วนในตอนนี้จะว่าไปเนี่ยเรายังไม่เคยสร้างไอ้บล็อกสีเขียวอันนี้เลยนะฮะหรือว่าเป็น steel screw นะฮะซึ่งมันน่าจะเป็นพวกน็อตพวกอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราลองมาสร้างกันสัก 5 อันก็แล้วกันนะ5อันโอเค5อันก่อนเดี๋ยวใส่ iron rod เข้าไปนะฮะ 4-5 อันก่อนก็แล้วกันนะและก็เอาที่เหลือนะไปใส่เครื่องวิจัยของเรานะทำให้เรานะเนี่ยสามารถวิจัยเกี่ยวกับค่าเคมีได้และเมื่อเรามีค่าเคมีปุ๊บเนี่ยเราสามารถวิจัยเกี่ยวกับ Advanced Mining นู่นนั่นนี่ Advanced Smelter แต่สิ่งที่ผมอยากได้ในตอนนี้เนี่ยก็คือ Solar Energy นะเรายังขาดค่า Engineer ของเราเนี่ยอีกแค่1เท่านั้นนะฮะประมาณสัก10 วินาทีข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะได้เรียนมันแล้วและตอนนี้ฮะเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์มาเป็นที่เรียบร้อยนะซึ่งเรานั้นเนี่ยสามารถสร้างมันได้กันหรือยังเนี่ยฮะไหนอยู่ไหนนะเราต้องการสายไฟที่ทำมาจากทองคำนั่นเองนะซึ่ง ลองผลิตมาสัก 5 อันแต่เรานั้นเนี่ยจะต้องไปหา gold plate มาก่อน ซึ่งเหมือนว่าเรานั้นเนี่ยมีทองคำแท่งอยู่ทั้งหมดเนี่ย20 ก้อนนะฮะเราก็โยนทองคำแท่งเข้าไปนะเอาล่ะตอนนี้นะฮะผมทำการใส่ gold plate เข้าไปแล้ว เพื่อทำการสร้างสายไฟมา และตอนนี้เราได้สายไฟมาแล้ว เราลองมาสร้าง solar panel กันสักหน่อยฮะคุณผู้ชมฮะดูซิว่ามันนั้นเนี่ย เดี๋ยวนะ มันเล็กกว่าที่ผมคิดมากเลยเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าแบบอาจจะแผ่นใหญ่ๆสัก4ช่องอะไรแบบนี้มัน อันแค่เนี้ย อันแค่เนี้ยเอาวางไว้ไหนดีวะเนี่ยในเมื่อพื้นที่ตรงนี้มันยังโล่งอยู่นะฮะคุณผู้ชมฮะลองวางไปสักหนึ่งอันมันผลิต ฮะ ฮะ ฮะคุณผู้ชม มันผลิตไฟฟ้าแค่หนึ่งอย่างนั้นเหรอ หนึ่ง เอาจริง หนึ่งเองเหรอแต่อย่างว่าแหละคุณผู้ชมฮะมันคือวัตถุดิบที่เรานั้นเนี่ยได้มาฟรีก็หนึ่งก็โอเควะเอาล่ะแล้วต่อไปฮะเราได้สกรูมาเป็นที่เรียบร้อยนะหรือว่าน็อตของเราเนี่ยแหละเดี๋ยวเรามาลองสร้าง foundation ของเรากันสักหน่อยเราจะใช้บล็อกอันไหนดีวะมันก็เหมือนกันเอาอันนี้แล้วกันสีมันสวยดีนะฮะ1อัน2อัน3อัน4อัน5อันตอนนี้ครับเราขยายขนาด colony ของเราออกมาแล้วหรือว่ากระสวยอวกาศของเราเนี่ยขยายออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะซึ่งมันก็ดูเป็นอะไรที่น่าสนใจดีฮะคุณผู้ชมฮะแต่ตอนนี้ผมมองว่าทรัพยากรของเราเนี่ยน่าจะยังไม่เพียงพอต่อการนำมาขยายอาณานิคมของเราในตอนนี้นะเอาละตอนนี้เหมือนว่าการขุดของเราเนี่ยน่าจะไปได้ด้วยดีนะฮะคุณผู้ชมฮะจะว่าไปเนี่ยตอนนี้มีภารกิจในการให้หาควอตซ์นะฮะซึ่งเรานั้นเนี่ยจะไปหาควอตซ์จากไหนและแร่ควอตซ์นั้นเนี่ยมันคืออะไรมันอยู่ตรงไหนมันซ่อนอยู่ไหนกันนะคุณผู้ชมฮะเหมือนว่าเรานั้นเนี่ยจะมีควอตซ์อยู่ในคลังของเราเนี่ย4อันซึ่งผมก็จำไม่ได้ว่าเรานั้นเนี่ยได้มาจากไหนแต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนว่ามันได้มาจากไอ้เครื่องขุดอะไรพวกนี้นี่แหละใช่แต่ตอนเนี้ย พื้นที่ตรงนี้ของเราเนี่ยมันขุดหมดเกลี้ยงแล้วเราไม่ต้องการใช้งานมันอีกต่อไปเอาล่ะเป้าหมายต่อไปของเรานะฮะเราจะไปหาแร่ที่มีชื่อว่าควอตซ์นะฮะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเรากำลังจะเดินทางย้อนกลับไปที่ผมอยากจะย้อนไปทางนู้นน่ะเห็นปะ ผมเห็นว่ามันมีเกาะอยู่เกาะหนึ่งไม่แน่ว่าเกาะนั้นเนี่ยอาจจะมีควอตซ์อยู่ก็เป็นได้นะฮะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะเหมือนว่าถ้าสมมติเราวางเครื่องยนต์ไว้แบบทิศทางนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถเคลื่อนที่ย้อนกลับหลังไปได้ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยก็ทำการถอดเปลี่ยนฮะและก็ทำการเปลี่ยนทิศทางในการวางเครื่องยนต์แล้วก็ต่อสายมันซะเท่านี้เนี่ยผมคิดว่าเราก็น่าจะสามารถ เดินทางย้อนกลับไปได้แล้วนะเป้าหมายของเราในตอนนี้นะฮะคือดาวเคราะห์ดวงนั้นนะและผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรานั้นเนี่ยจะเจอกับควอตซ์ในไม่ช้าฮะระหว่างการเดินทางเนี่ยเดี๋ยวเรามาเรียนเกี่ยวกับ vertical construction ของเรากันก่อนดีกว่าหรือว่าเป็นการเคลื่อนที่แบบว่าแนวตั้งใช่ vertical นะฮะเป็นแบบขึ้นด้านบนน่าจะเป็นพวกบันไดอะไรพวกนี้นะฮะก็ดูอาจจะสำคัญในอนาคตนะแล้วก็ colonist training อันนี้เนี่ยน่าจะทำให้ประชากรของเรานั้นเนี่ยสามารถฝึกหัดในอาชีพต่างๆได้แล้วก็ hangar ก็อ้าวแต้มหมดไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะ ผมว่านะเว้ยคุณผู้ชมฮะเพื่อความรวดเร็วเนี่ยสิ่งที่เรากำลังมองหาอยู่เนี่ยเราอาจจะต้องออกเดินทางด้วยตัวเราเองแล้วผมคิดว่า jetpack ของเราเนี่ยน่าจะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าไอ้เจ้า กระสวยของเราเพราะว่าเครื่องยนต์ของเราเนี่ยมันยังไม่แรงพอไงแต่ jetpack ของเราเนี่ยมันแบบเห็นป่ะดูดิ ผมเคลื่อนที่มาปึ๊บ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 มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมฮะไหนดูซิเกาะนี้นั้นเนี่ยมีอะไรอยู่บ้างเนี่ยฮะมี หินก้อนนี่ไง เขาบอกว่าหินก้อนนี้เนี่ยถ้าเราเนี่ยทำการ ขุดมันออกไปนะเราจะได้สิ่งที่เรียกว่าควอตซ์นะฮะคุณผู้ชมฮะซึ่ง เฮ้ย เกาะนี้น่าสนใจมากเลยนะเนี่ยทำไปเล่นไปฮะคุณผู้ชมฮะถ้าสมมติเราได้ควอตซ์มาแล้วก็นะ มันจะต้องเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับภารกิจของเราแน่ๆจริงไหมแล้วถ้าสมมติเราผมคิดว่าเกาะนี้เนี่ยน่าเป็นเกาะที่ตอบโจทย์เราในการหาควอตซ์นะฮะคุณผู้ชมฮะและเดี๋ยวเรานะเนี่ยก็ค่อยจัดการอย่างอื่นทีหลังก็แล้วกันนะเอาล่ะแล้วกลับมาที่ฐานทัพของเรากันสักหน่อยฮะคุณผู้ชมฮะเป้าหมายของเราในตอนนี้ก็คือสร้างสิ่งที่เรียกว่า generate hydroponic นะฮะหรือว่าสร้างไฮโดรโทนิกของเรานั่นเองซึ่งไฮโดรโทนิกของเราเนี่ยเราจะต้องสร้างจาก เครื่องสร้างไฮโดรเจนแน่ๆเลยไหนดูซิถ้าสมมติเราจะสร้างไฮโดรโทนิกเนี่ยโยนควอตซ์เข้าไปนะฮะเราต้องสร้างทั้งหมดใน4อันนะฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้เราได้ควอตซ์มาเยอะมากเดี๋ยวเราลองสร้างไปก่อนก็แล้วกันนะและเดี๋ยวเมื่อเราถึงเกาะเกาะนั้นเนี่ยเราจะทำการเชื่อมต่อมาได้ เดี๋ยวนะลืมเปิด jetpack เกือบไปแล้วเมื่อกี้จะตกลงไปในอวกาศนี่หายไปเลยนะเนี่ยและเมื่อไหร่นั้นเนี่ยมันจะถึงระยะในการยิงวะเนี่ยจะว่าไปเนี่ยตอนที่เราใช้ jetpack นะคุณผู้ชมฮะมันก็ดูไม่ไกลมากนะมันพุ่งไปปื๊ดเดียวมันก็ถึงแล้วนะแต่อย่างว่าแหละการเคลื่อนที่ของเราเนี่ยมันช้านะและตอนนี้ฮะเหมือนว่าการสร้างสิ่งที่เรียกว่าไฮโดรโทนิกของเรานั้นเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ4อันและซึ่งภารกิจต่อไปเนี่ยเขาบอกให้เราสร้าง canteen นะฮะคุณผู้ชมฮะ canteen นะเนี่ยเขาบอกว่ามันคือสถานที่ที่จะให้นักบินอวกาศนั้นเนี่ยมาหยิบอาหารไปนะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันนั้นเนี่ยจะใช้งานยังไงเดี๋ยวเราลองสร้างมันขึ้นมาสักหน่อยก็แล้วกันนะและเมื่อมีนักบินอวกาศมาเนี่ยเขาจะเดินมาหยิบแบบเห็นไหมหยิบปุ๊บเมื่อเขาหยิบไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องสร้างที่ทานอาหารให้เขาอาจจะต้องเอาไว้ตรงนี้ข้างๆกันนะฮะและเมื่อเขาหยิบมาปุ๊บเขาก็เดินมากินตรงนี้ปั๊บแต่ปัญหาก็คือเรานะเนี่ยยังไม่ได้สร้างพื้นที่ที่จะเรียกนักบินอวกาศนะเขาบอกว่าการที่เรานะเนี่ยจะเรียกนักบินอวกาศได้เนี่ยเราจะต้องมี dock หรือว่าไอ้ docking station ของเราเนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาลองสร้างมาดูกันละกันนะเดี๋ยวเรานะเนี่ยก็ทำการเชื่อมต่อ dock ของเราไปส่วนตรงนี้ undock ไปเลยกันแล้วก็จะ ไปไหนกลับมาก่อนกลับมาก่อนอุ้ยคุณผู้ชมฮะเกือบไปแล้วเมื่อไหร่เกือบทิ้งเราไว้กลางทางแล้วนะเนี่ยเอาล่ะเชื่อมต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะก็เดินทางกันต่อฮะถอดเจ้านี่ออกในเมื่อไม่ได้ใช้งานมันก็ถอดไปเลยก็แล้วกันนะเพราะว่าเกาะใหญ่ขนาดนี้เนี่ยการที่เราจะเชื่อมต่อพลังงานไฟฟ้าแบบนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง impossible หรือว่าเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะฮะมันไกลเกินไปผมคิดว่าการสร้างเครื่องผลิตไฟฟ้าเป็นแบบจุดๆเนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าว่ากันไหมเอาล่ะไหนดูซิถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยทำการ docking มันแล้วเนี่ย เราจะเรียกมนุษย์มาหรือว่ามนุษย์อวกาศนั้นเนี่ยมายังไงและตอนนี้ครับเราก็ใกล้ถึงที่หมายแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะถึงแม้ว่า harpoon ของเรานั้นเนี่ยจะยังไม่สามารถดึงดูดเกาะมันเข้ามาได้ก็ตามนะหรือว่าเกาะนี้มันใหญ่ ใหญ่เกินกว่าที่เรานั้นเนี่ยจะสามารถดึงดูดได้วะ มันก็ไม่น่าใช่ปะเอ้ยหรือว่า Lilith Hell อันนี้เดี๋ยวนะชื่อมันคุ้นๆอยู่นะใช่ปะเผื่อว่าเจ้านี่เนี่ยมันอาจจะเป็น planet ที่เรานั้นเนี่ยไม่สามารถใช้ harpoon ในการดึงมาได้นั่นเองนะซึ่งเจ้านี่ใช่ มันคือ Release Hell นะฮะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็เคลื่อนที่เข้าไปใกล้ๆมันก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราก็ทำการเชื่อมต่อมันด้วย docking station ของเรานะ แล้วก็ดึงมันมาอยู่ในอาณาเขตของเราไปเลยนะฮะ เอาล่ะ แต่ในระหว่างนี้นะ ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่รู้ว่าเรานั้นเนี่ยจะสามารถเรียก astronaut มาได้ยังไงนะ แต่เรานั้นเนี่ยสามารถ สร้างสิ่งต่างๆของมันได้ ไม่ว่าจะเป็นที่หลับที่นอนของมัน เดี๋ยวลองสร้างไปดูก่อนก็แล้วกันนะ ที่หลับที่นอนไว้หนึ่งแล้วก็ school นะฮะ หรือว่าโรงเรียนอันนี้เนี่ยน่าจะทำให้นักบินอวกาศของเรานั้นเรียนรู้เกี่ยวกับความสามารถต่างๆ ผมก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้คืออะไรนะ แต่เหมือนว่าจะเป็น Specialist Training เนี่ย เจ้าสิ่งนี้อาจจะทำให้เรานั้นเนี่ยสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรที่มันลึกลงไปมากกว่าการที่เรียนกับ school ก็ได้นะ มันดูเป็นอะไรที่ดูวุ่นวายเหมือนกันนะ ใช่ปะว่าไงไหมประกาศประกาศตอนนี้พวกเรานะเนี่ยได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อย ผมคิดว่านะฮะระยะขนาดนี้เนี่ยน่าจะใกล้พอแล้ว ผมคิดว่าปิดเครื่องกันเลยดีกว่าฮะคุณผู้ชมฮะปิดเครื่อง ผมก็ว่ามันก็ยังไกลอยู่ดีนะ หรือว่าเราอาจจะต้องขยับมาอีกสักนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่งก็ได้มั้ง หรือว่าเราลองทำ dock สำหรับในการเชื่อมต่อมันไปเลยดีวะคุณผู้ชมฮะถ้าสมมติมันระยะถึงเนี่ยมันก็จะทำการเชื่อมต่อด้วยตัวมันเองจริงไหมแต่เดี๋ยวก่อนนะทำไมบนดาวดวงนี้เนี่ยพื้นที่มันดูอิเล็กเคขาขนาดนี้วะเนี่ยเราจะสามารถเคลียร์พื้นที่เพื่อทำการสร้าง dock ของเราได้ไหมเนี่ยฮะเหมือนว่าจะวางไม่ได้แฮะคุณผู้ชมฮะถ้าอย่างนั้นเนี่ยลองเป็น harpoon connector ก็แล้วกันนะคุณผู้ชมฮะเผื่อว่ามันนั้นเนี่ยจะสามารถเชื่อมต่อกันได้ไหนลองซิเอ้ย นี่ไง โอ้โหได้แล้วก็ไม่บอกฉะนั้นเนี่ยเอาอันนี้ออกไปเลยก็แล้วกันนะฮะทำไมมันถึงไม่ได้วะหรือว่า เราสามารถเชื่อมต่อได้แค่ planet เดียวเออว่ะหรือว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นวะคุณผู้ชมฮะเราอาจจะสามารถเชื่อมต่อ docking station ได้แค่ planet เดียวอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ฮะเอาล่ะแล้วเมื่อเราเนี่ยทำการเชื่อมต่อดวงดาวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคราวนี้เนี่ยเราก็หมดปัญหาเรื่องควอตของเราแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะและส่วนใน part นี้เนี่ยเรียกได้ว่าผมนั้นเนี่ยเล่นมาประมาณเกือบ2ชั่วโมงได้แล้วนะก็เอาไว้เจอใหม่ part หน้ากันแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะใครมีอะไรแนะนำนะสามารถ Comment กันเข้ามาได้ส่วนในวันนี้ต้องลาไปก่อนไปก่อนนะจ้า bye จ้าขอขุดควอตก่อนละกัน